สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ ช่องมหาส่องพระบ้าน ของพ่อใหญ่มหามีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้มาเจอกันแล้วก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ที่เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ได้รจนาเป็นบทขัดคาถาชินบัญชรเบื้องต้นว่า บุตตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพทนัง อธิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุคโตนโมพุทธายะ จงมาปกป้องคุ้มครอง รักษา เพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิป สมเด็จ แบบบ้านๆพระของชาวบ้าน ของช่อง มหาส่องพระบ้านในวันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับวันนี้พ่อใหญ่มหาได้นำ พระสมเด็จวัดระฆัง เป็น ยุคปลาย บล็อกพิมพ์ของช่างหลวง วิจารณ์เจรไนย คือองค์นี้นะครับเป็น เนื้อ ปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยผงพุทธคุณ ผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิติเจผงตรีนิสิงเห เบื้องต้นเพื่อนๆดูเหมือนการแตกราย สังคโรคไหมครับนี่เราดูพื้นด้านล่างนะครับ องค์นี้เป็นองค์แตกรายสังคโรคที่สวยสุด ที่พ่อใหญ่มหาจัดให้เป็นองค์ครู ควรค่าแก่การศึกษานะครับองค์นี้ เราจะดูซุ้มระฆังนะครับ ซุ้มระฆังนี้อวบใหญ่นะครับ อวบใหญ่มากนะครับได้สมมาตรกับองค์พระ เราจะเห็น การม้วนนะครับนี่การม้วนการหด ตัวเข้าไปด้านใน เพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ยที่พ่อใหญ่มหาชี้นี่นะครับ แล้วก็รอยตะเข็บ ปริแยก แตกละเอียดเหมือนชามสังคโรคเหมือนชามดินเผานะครับนี่ สวยและคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆตรงนี้เส้นระฆังเนี่ย อวบใหญ่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูระฆังด้านในเห็นไหมครับนี่เขาจะไม่เรียบตึงนะครับนี่ รอยเส้นวัดระฆัง โดยเฉพาะซุ้มระฆังด้านในเนี่ยเขาจะม้วนเข้าไปนะครับ ถ้าเราดูดีๆองค์นี้นะครับนี่ ลักษณะจะคล้ายกับหวายผาซีกด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย ดูแล้วสวยและคลาสสิกนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเนื้อนี่เนื้อด้านในนี่ม้วนหดเข้าไป นะครับ องค์นี้ ที่คลาสสิกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าเราจำกันได้นะครับ องค์ครูเอื้อนะครับองค์ดังในตำนานนี่ เราจะเห็นช่วงนะครับ ส่วนเกินเนื้อใต้ซุ้มระฆังเนี่ยก็จะมีลักษณะส่วนเกินที่ ชะแงงขึ้นมาทางด้านซ้ายเราขวาองค์พระนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนื้อที่เกินออกมา ดูแล้วคลาสสิกนะครับ แล้วก็เส้นนี่ครับที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจก เส้นวาสนาหรือ เส้นประตูแก้วนะครับ พ่อใหญ่มหาก็ชอบที่จะเรียกตามครูบาอาจารย์ว่า เส้นประตูแก้วนะครับ เพราะเราจะเข้าไปกราบพระประธานในพระอุโบสถนี่คือพระประธานในพระอุโบสถเนี่ย เราจะต้องผ่านประตูแก้วเข้าไปนะครับ โบสถ์ พระอุโบสถหรืออุโบสถเนี่ยจะต้องมีกำแพงแก้วกำแพงแก้วเนี่ยเขาจะ บ่งบอกเขตใบเสมาเป็นที่ทำ สังฆกรรมของพระภิกษุสงฆ์ครับต้องผ่านเข้าไปก็ไปเจอ พระพุทธรูปในพระอุโบสถนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปในพระอุโบสถ เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับปลายพระบาทเนี่ยตรงกับมุมข้อศอกแขนนี้นะครับ เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับเพื่อนๆนี่ พิมพ์ใหญ่อกล่องนะครับองค์นี้ เรียกว่าพิมพ์ใหญ่อกล่อง เพื่อนๆดูลักษณะหน้าอกนี้มีร่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ หรือพิมพ์ใหญ่อกกระบอกเขาก็เรียกนะครับเพื่อนๆ พิมพ์ใหญ่อกล่องพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ เราก็จะเห็นเนี่ย ซอกรักแร้ ด้านขวาเราซ้ายของพระจะยกสูงขึ้นนะครับเพื่อนๆยกสูงขึ้น ส่วนเนื้อด้านในนี่ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ เป็นปูนเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆคลุกเคล้าด้วยผง วิเศษพุทธคุณ5ประการ เรียกว่าปูนเปลือกหอย ผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหนะครับองค์นี้ ส่วนพระพักตร์นี้สวยงามนะครับหน้าเหนียวหัวตั๊กแตนเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย โคนเกศนี่อวบปลายนี่แหลมจุดที่ซุ้มระฆังนะครับ งดงามองค์นี้นะครับ เจ้าพระคุณท่าน เวลาท่านสวดนี่ท่านอัญเชิญทวยเทพนะครับ อัญเชิญทวยเทพ ซึ่งเราก็คิดว่ามันเป็นนามธรรมเป็นเรื่องเล่าในตำนาน แต่โดยความเป็นจริงนะครับเพื่อนๆเวลาจะปลุกเสกพระเนี่ยท่านจะอัญเชิญทวยเทพหรือชุมนุมเทวดา แต่นี้ท่านอัญเชิญทวยเทพ 80,000 โลกธาตุแสนโกฏจักรวาลนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่ชกามาวจรเทวดาชั้นหนึ่งจาตุมหาราชิกา จนถึงเทวดาชั้นสุดท้ายปรนิมมิตสวัตตีนะครับ มาเป็น องค์ผู้รักษาพระสมเด็จนะครับโดยเฉพาะ สวรรค์ชั้นจาตุมมหาราชิกาเนี่ย นะครับ ท่านท้าวจตุโลกบาลเนี่ยท่านให้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับมาปกครองทางด้านทิศเหนือของสมเด็จวัดระฆังนะครับ มีท้าวเวสสุวรรณ ปกครองพวกยักษ์เนี่ย ทางด้านทิศตะวันออกก็มีท้าวทัตตรสที่ดูแลคนธรรพ์ วิทยาธรกุมพันธ์นะครับเจ้าผาเจ้าเขาดูแลเหล็กไหลภายในถ้ำนี่ครับวิทยาธรดูแล แล้วก็รุกขเทวดาภูมิเทวดาอากาศเทวดาพระพรหมเจ้าที่พระแม่ธรณีเนี่ย ท่านท้าวทัตตรสเป็นผู้ดูแลนะครับส่วนท้าววิรูปักษ์เนี่ย ทางด้านทิศตะวันตกนะครับ ดูแลพวกนาคพวกพญานาคนี่เลยนะครับ ทางด้านทิศใต้ก็คือ ท่านท้าววิรุฬหก ดูแลพวกครุฑพญาครุฑทั้งหลายเนี่ยครับ เรียกว่าจตุรทิศทิศทั้งสี่เนี่ยท่าน ท้าวจตุโลกบาลเนี่ยมาปกป้องคุ้มครองรักษา ดังมาใน บทขัดพระคาถาชินบัญชรเบื้องต้นว่ายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนเห็นไหมครับเพื่อนๆอัญเชิญทวยเทพมาปกครองปกป้องคุ้มครองรักษา ดังนั้นนี่ถ้า เพื่อนๆท่านไหนนะครับ สวดคาถาชินบัญชรได้เนี่ยปากเปล่ายิ่งดีนะครับ ถ้า ไม่ได้ก็มีเวลาสวดก็สวดดูหนังสือก็ได้นะครับ เช้าหรือเย็นหรือเท่าที่มีเวลา ถ้าเราสวดได้บ่อยๆสวดได้ทุกวันเนี่ย เราก็จะเป็นที่รักของเทวดานะครับเพื่อนๆ เทวดาท่านก็จะมาปกป้องคุ้มครอง ดังบทว่า เทวานังปิยตังสุตวา คนที่สวดได้นี่ย่อมเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะครับ อันนี้ก็มาในพระคาถานะครับซึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีหนึ่งคราวหนึ่งนะครับเสด็จพ่อร.5เคยตรัสถามว่าพระคุณเจ้าใช้คาถาบทไหน ปลุกเสก สวด พระสมเด็จวัดระฆังจึงได้ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนักนะครับ เจ้าพระคุณท่านก็บอกว่าท่านได้ใช้คาถา ชินบัญชรนะครับ ที่มีท้าวจตุโลกบาลที่ท่านให้ท้าวเวสสุวรรณลงมาดลจิตดลใจให้เจ้าพระคุณท่านได้รจนาพระคาถานี้ขึ้นนะครับเพื่อนๆนี่คือที่มานะครับ แต่ยังไงก็ดีนะครับเพื่อนๆ เวลาเราศึกษาพระสมเด็จเนี่ย เรา รู้ว่า ท่านไม่ได้ทำเพียงแค่5บล็อกพิมพ์แล้วก็บวกอีก2บล็อกพิมพ์เป็น7บล็อกพิมพ์ดังที่เราทราบนะครับสมัยก่อนเขาเรียกว่าพิมพ์ประธานหรือพิมพ์ใหญ่นะครับ มันจะมีคำว่าหรือด้วยนะครับพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธานนั่นหมายความว่าเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ แต่ปัจจุบันนี้ครูบาอาจารย์ท่านจะแยกออกเป็น พิมพ์ใหญ่ก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์พระประธานก็พิมพ์พระประธานนะครับ พิมพ์พระประธาน พิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์ฐานแซมพิมพ์ปกโพ5พิมพ์นี้นะครับบวกอีก2พิมพ์คือพิมพ์เส้นด้ายกับพิมพ์อกครุฑเป็น7แต่อันที่จริงในตำนานที่ได้กล่าวไว้ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านสร้างเป็น ร้อยๆบล็อกพิมพ์ ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า300บล็อกพิมพ์เลยนะครับ แล้วแต่ละบล็อกพิมพ์แต่ละองค์แต่ละช่วงโอกาสท่านสร้าง 84,000 องค์ ตามพระธรรมขันธ์นะครับเนี่ย พระประธานนั่งอยู่ในพระอุโบสถแล้วก็มีซุ้มระฆัง ครอบ ซุ้มระฆังนี้ท่านเปรียบเปยเปรียบเสมือน พระธรรมคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับเพื่อนๆ เรียกว่าดังหอมทวนลม ดังไปทั้งสามภพนรกมนุษย์สวรรค์นะครับ เนี่ยเราเห็นปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านบอก ท่านนั่งอยู่บนสามฐานนี้นะครับในศีลสมาธิปัญญาเห็นไหมครับค่อยมาองค์พระพุทธรูปเนี่ย นี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านบอกพวกเรา แต่พวกเราไม่ค่อยใส่ใจไม่ค่อยสังเกตนะครับเพื่อนๆเราติดในรูปแบบเรามองแค่ว่า สร้างในสมัย ยุคของท่านไหม อายุเท่าไหร่ เนื้อหามวลสารอย่างเงี้ยคนเขาเล่นไหม ขายได้ก็เป็นพระแท้ขายไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้ แล้วมักจะไปเปรียบเปยกับพิมพ์ของพวกเซียนใหญ่พวกพ่อค้ารายใหญ่ เรามักจะมองอย่างนั้นนะครับถ้าเรามองอย่างนั้นนั่นแสดงว่าเรายังอยู่ภายใต้กฎ ในการที่จะ นำมาแล้วขายต่อ ถ้า ขายต่อไม่ได้เราก็ไม่นำมา เราก็จะอยู่ในห่วงอยู่ในกฎอยู่ใน วังวนสิ่งเหล่านี้นะครับอันนั้นก็ไม่เป็นไรถ้าเราอยากจะอยู่ในกฎนี้เราก็ต้องไปหาต้องไปเสาะแสวงหาต้องไป เอามาให้เจอ ในส่วนที่เราต้องเอามาแล้วไปต่อให้ได้นะครับ แต่พ่อใหญ่มหาไม่ได้ ตั้งใจที่จะเป็นอย่างนั้นนะครับคือ เอามานะครับเพื่อนๆหลายท่านก็อาจจะมองว่า พระแท้ต้องขายได้ขายไม่ได้ไม่ได้เป็นพระแท้ก็อยู่ที่มุมมองนะครับเพื่อนๆ พระของพ่อใหญ่มหาเนี่ยคือมันไม่สวยไม่งามพระแบบบ้านๆแตกหักชำรุด คือสิ่งไหนที่เราไม่เคยเจอ เราก็อย่าคิดว่ามันจะไม่มีนะครับเพื่อนๆ สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้ไม่มีใครเกิดทันนะครับเราก็อ้างอิงตำรา ตำนาน สิ่งต่างๆที่เราจะศึกษาค้นคว้าได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะหวังครอบครองสักหนึ่งองค์เนี่ยก็ต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วน โยนิโสมนสิการเบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุดนะครับ ไม่นานแล้วครับเราก็จะเจอนะครับเพื่อนๆคือเราสวดคาถาชินบัญชรไปเรื่อย ไม่นานก็จะมีคนนำมาให้หรือไม่นานก็จะมีคนนำพาเราไปพบเจอ นั่นแหละครับเพื่อนๆเราก็จะ ได้ใช้สติปัญญาของเราพิจารณา นะครับ มีใครบอกใครไม่ได้นะของอย่างนี้ ต่างคนต่างศึกษาต่างคนต่างสะสม ดังนั้นพ่อใหญ่มหาเนี่ย สายอนุรักษ์เลยนะครับเพื่อนๆเจาะพระสมเด็จเอาขมิ้นลงก็ทดลองมาแล้ว แต่พระจะแท้ไม่แท้ไม่ได้อยู่ที่ขมิ้นเหลืองหรือแดงนะครับเพื่อนๆมันมีหลายองค์ประกอบเพื่อนๆก็ทราบดีใช่ไหมครับ การที่จะเหลืองเหลืองเพราะอะไรแดงแดงเพราะอะไรนะครับ บางครั้งหักพระดูมวลสารด้านไหนพ่อใหญ่มหาก็ทำนะครับ ก็เอาแม่เหล็กมาดูด พระซึ่งท่านบอกว่าท่านมีแร่ธาตุกายสิทธิ์นะครับ สิ่งเหล่านี้พ่อใหญ่มหาก็ทำนะครับแต่พ่อใหญ่มหาก็ไม่ได้ไปปักใจ ทั้งหมดนะครับตามหลักวิชาการเราก็ต้องมีข้อมูล KPI ที่สามารถตรวจวัดค่าได้ สแกนค่าได้ ตรวจหาอายุได้ แล้วก็ดูมวลสารครบธรรมชาติเก่ามันถึง 150 ปีขึ้นไปถึง 170 ปีโดยประมาณนะครับ พ่อใหญ่มหานี้สายอนุรักษ์นั้นศึกษาทดลองมาทุกรูปแบบนะครับเพื่อนๆอย่างเพื่อนๆดูด้านหน้าองค์นี้เป็นไงครับเนี่ย นะครับเรามีรอยเนี่ยรอยแตกลายสังคโรคนะครับเนี่ยอย่างตรงนี้นะครับนี่คลาสสิกมากนะครับ รอบนี้ก็จะไม่เรียบตึงนะครับรอบนี้แตกลายสังโลกออกไปหมดเลยเหมือนรากผักชีนะครับเนี่ย เป็น วงเล็กวงน้อยวงใหญ่แล้วก็มีลักษณะ เป็น เนื้อปูนเปลือกหอย คลุกเคล้าด้วยน้ำมันตังอิ้วนะครับ ขออนุญาตให้เพื่อนๆได้ดูด้านหลังนะครับชมด้านหน้าแล้วก็มาชมด้านหลังกันนะครับเป็นเช่นไรนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ดูหลังแล้วจ่ายตังค์เลยนะครับบางท่าน เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่ปีแยกเห็นไหมครับ เนื้อนี่ก็เหมือนถ้าเพื่อนๆจำองค์ครูเอื้อได้ไหมครับ ผิวพรรณเหมือนกันเลยนะครับเนี่ย เรียกว่าขาวนมข้นนี่แหละครับเพื่อนๆ ถ้าเราเห็นองค์ครูเอื้อนี่แหละครับสีลักษณะเป็นเช่นนี้ ดูขอบข้างท่านเห็นไหมครับนี่ ปีแยกแตกออกไหมครับปีแยกแตกออก ขอบข้างนะครับนี่ ปีแยกแล้วก็มีรอยปูไต่เลือนลางตรงนี้นะครับ รอยปูไต่เลือนลางแล้วเราก็จะเห็นคราบสนิมน้ำหรือสนิมเหล็กนะครับเนี่ยที่เกิดขึ้น มีรอยปูไต่เลือนลาง เนี่ยรอยปูไต่นะครับเพื่อนๆแล้วก็คราบ สนิมน้ำหรือสนิมเหล็กเกิดขึ้นเห็นไหมครับ เมื่อเราดูด้านหลังอย่างนี้แล้วให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างนะครับเพื่อนๆด้านข้างเป็นเช่นไรนะครับ ด้านข้างนี่สำคัญนะครับ ด้านข้างเป็นไงครับนี่ ไม่สกปรกไม่เลอะเทอะนะครับทุกอย่างมันลงตัวงามงามแบบเป็นธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับนี่ด้านข้าง โบราณท่านว่าสมเด็จบางนางหนานะครับสมเด็จนี่บางอย่างนี้นะครับ นางหนาหมายถึงว่าสมเด็จนางพญาจะหนานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่แน่เสมอไปแหละครับเพื่อนๆอยู่ที่บางครั้งบางโอกาส เพื่อนๆเห็นรอยไหมครับเนี่ยนี่รอยโยไปด้านหน้าหมดนะครับเนี่ย นี่เราเห็นคราบเทาคือคราบน้ำมันตังอิวนะครับ เป็นการปาดอย่างนี้นะครับนี่ เพื่อนๆดูร่องรอยการโยไปของมวลสารสิครับ สวยงามนะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ร่องรอย ดูด้านหน้าอีกรอบหนึ่งนะครับ สวยงามคลาสสิกมากนะครับเพื่อนๆนี่ แตกลายสังคโรคเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆดูลักษณะการแตกของเขาสิครับนี่ แตกลายสังคโรค เพื่อนๆดูแล้วถูกอกถูกใจก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับ เนี่ย เพื่อว่าจะได้มีกำลังใจดีๆจะทำคลิปต่อไปนะครับนี่ เพื่อนๆดูรอยปีแยกครับนี่ครับ สวยงามนะครับรอยปีแยก เป็นไงครับนี่การแตกลายสังโรค อย่างนี้นี่คือธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ธรรมชาติล้วนๆกับปลอมเจ๊โรงงานทำไม่ได้อย่างนี้แหละครับเนี่ย สวยงาม ดูอย่างนี้สิครับเพื่อนๆนี่คลาสสิกไหมครับ โอ้โหสวยงามมากนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆพิมพ์ใหญ่อกกระบอกนะครับ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ